สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพของลุงจงนะครับ วันนี้ลุงจงจะพาท่านผู้ชมมาดู สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นวัชพืช เป็นประเภทหญ้านะครับ เป็น หญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้คือม่านพระอินทร์นะครับ เป็นหญ้าม่านพระอินทร์หรือว่าหญ้าดอกขาวของบ้านเรานี่เองนะครับ หรือว่าหญ้าหมอน้อย หญ้าละอองนะครับ ส่วนทางเหนือเขาก็เรียกว่าหญ้าสามวัน นะครับ เลยเขาเรียกว่าฝรั่งโคก ส่วนชัยภูมิก็เรียกว่าหนาดหนา จังหวัดตราดเรียกว่าเสือสามขา ส่วนจันทบุรีเรียกว่าก้านธูปนะครับ และก็อื่นๆก็จะเรียกต่างๆกันไป เช่นม่านสวรรค์ หญ้าเนียมช้างนะครับ เป็นไม้ล้มลุกนะครับ เป็นวัชพืช เป็นหญ้านี่เองนะครับ เป็นไม้ล้มลุกนะครับ ก็ลักษณะของต้นก็ ตั้งตรงนะครับ สูงก็ไม่เกิน เมตรอย่างมาก แต่กิ่งก้านสาขาเยอะ ดอกก็มีดอก สีขาวอมม่วงนะครับ เมื่อแก่ก็จะเป็น สีขาว นะครับ ออกเป็นช่อกระจุก อัดกันแน่นเลยนะครับ บริเวณที่ปลายยอดของเขานะครับ ดอกก็มีดอกย่อยด้วยนะครับ ดอกย่อยเขาที่อัดกันอยู่ก็ประมาณ 20 ดอกนะครับ ส่วนใบก็เป็นใบรูปหอกนะครับ โคนใบจะใหญ่ นะครับ ปลายใบจะแหลม ขอบใบนี่เป็นฟันเป็นเลื่อยนะครับ เป็นฟันเลื่อยครับ ผลก็เป็นรูปทรงกระบอก มีสีน้ำตาลเข้ม เปลือกเขาจะแข็งนะครับ นี่คือลักษณะของต้นม่านพระอินทร์หรือว่าหญ้าม่านพระอินทร์ หญ้าดอกขาวนะครับ ซึ่งเป็นหญ้าที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคได้เยอะมากแล้วก็ดีมากด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณหลักๆก็คือลดความดันเบาหวานนะครับ และก็ดีที่สุด ก็คือผู้ที่อยากเลิกบุหรี่ นะครับ สามารถที่จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ ทำให้เลิกบุหรี่ได้นะครับ ลดน้ำหนักอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมาดูสรรพคุณกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณของเขานะครับ หญ้าดอกขาวก็มีรสขมชุ่มนะครับ เป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอดและตับ มีสรรพคุณทำให้เลือดเย็นนะครับ เป็นยาแก้พิษ นะครับ บำรุงเลือด แก้ตกเลือดนะครับบำรุงกำลัง บำรุงธาตุ แก้เบาหวานความดันลดไข้ แก้ตัวร้อนแก้ไอไอเรื้อรังแก้หวัดแก้ไข้ทับระดู ไข้มาลาเรียนะครับเจ็บคอหอบหืด ขับเสมหะ และขับน้ำมูกนะครับ แก้หลอดลมอักเสบ แก้อาการปวดศีรษะ แก้นอนไม่หลับ แก้ตาแดงตาแฉะนะครับเจ็บตา อาการ เต้านมอักเสบ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ปวดท้องท้องเสียท้องร่วงนะครับแก้โรคกระเพาะ แก้บิด ใช้เป็นยาขับพยาธิเส้นด้ายด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ขับปัสสาวะนะครับ แก้ริดสีดวงทวาร ขับระดูของสตรี แก้ดีซ่าน แก้ตับอักเสบเฉียบพลัน นะครับ ตับอักเสบเฉียบพลันก็อันตรายนะครับท่านผู้ชมครับ ยานี้แก้ได้นะครับ แก้แผลสดแผลเรื้อรังนะครับ แล้วก็ผิวหนังผุพองห้ามเลือด สมานแผล แผลบวมอักเสบต่างๆดูดฝีหนองนะครับ แก้โรคผิวหนังเรื้อรังต่างๆกากเกลื้อนผดผื่นคัน แก้พิษงู นะครับแก้งูสวัด หรือว่ารักษาโรคเท้าช้าง แก้ฟกช้ำ แก้เหน็บชาแขนขาไม่มีแรง เอามาต้มกินนะครับ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายปวดข้อปวดเข่ารักษาแผล ที่เกิดจากเบาหวานนะครับ ส่วนผู้ที่ อยาก ลดบุหรี่นะครับหรือว่าอยากเลิกบุหรี่นะครับก็ให้ใช้ หญ้าดอกขาวทั้งต้นนะครับประมาณสัก 2-3 ต้น มาต้มกับน้ำดื่มนะครับดื่มบ่อยๆ ต้มประมาณ10 นาทีนะครับ ดื่มบ่อยๆก็จะค่อยๆหายอยากบุหรี่ไปเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเลิกบุหรี่โดยปริยาย นี่ครับสรรพคุณของหญ้าดอกขาวนะครับหรือว่า ม่านพระอินทร์ ที่ลุงจงได้นำมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูในวันนี้นะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ วัชพืชเกิดขึ้นตามธรรมชาติเกิดขึ้นข้างทางนี่เองนะครับ เยอะมากเลยครับแถว นาลุงจงเนี่ยครับอยู่สวนลุงจงเนี่ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวลุงจงก็จะไปเก็บมา ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ตากแห้ง ชงเป็นชากินนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันในคลิปหน้านะครับลุงจงก็จะหา สมุนไพรดีๆมาฝากนะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ